สนับสนุนโดยบาร์บีคิวพลาซ่า 25 ปีบาร์บีคิวพลาซ่าโซโลกุญแจและเครื่องมือสารพัดช่าง น้ำดื่มคริสตัล สีไบเยอร์คู UV Shield อิชิตัน 60 วัน 60 ล้าน
ก็เห็นเขาคุยทับกันไปทับกันมาผมก็อยากเห็นฝีมือจริงๆเลยว่าคุณ เนี่ยคุณตักกับน้องผ้ากุ้งเนี่ย
คุณผ้ากุ้ง
ใครจะมีฝีมือมากกว่ากัน
เขาโอ้โหเขาศิลปากรอันนี้
โอ้แต่นั่นเขาบอกเขา
ดิฉันเชียร์เลย
ประทานโทษนะฮะผมเคยไปเรียนวาดรูปมานะครับผมที่วัดพระค่า
เฮ้ย
อะไรนะ
เดี๋ยวนะฮะอะไรนะอีกทีฮะ
วัดระ
เป็นสถานที่ฝึกสอนวาดรูปที่อิตาลีเหรอฮะ
อ๋อ
วัดระฆัง
คนแรกที่จับฉลากได้แล้วจะออกมาว่าเป็นคนที่หนึ่งก็คือ
ใครครับ
ศิลปินจากเวอร์ข้าม
นี่วัดระค่าเดี๋ยว
วัดระฆัง
คุณตั๊กเชิญครับ
ยินดีครับ
ผมขอกล่าวเปิดตัวเด็กคนนี้นะครับทุกท่านจับตาดูฝีมือการวาดของเขาให้ดี ต้องพูดเลยครับว่า พี่สวยจริงๆเลยอ่ะ
ครับขอบคุณอิชิตันและอาโมจินเยลครับ
พร้อมไหมคุณตาพร้อมหรือเปล่าอะไร
ว่าตัวนี้จับฉลากได้ชุดที่
กระดาน
4นะครับ
ชุดที่ 4 ครับผมชุดนี้ดีครับ
ครับพร้อมครับ เตรียมตัวครับ เริ่ม
พระคุ้มครอง
เร็ว เร็วเริ่ม
หน้าคนคนหมูเห็ดเป็ดไก่ช้างม้าหมกวัวควายสิว
ไม่ใช่
สิวเม็ดสิว
มาพูดค่ะ
หน้าบาก
เนี่ย
ปากฟัน
เนี่ย
ไม่พูด
กากเกลื่อน
พูดไม่ได้ฮะไม่พูดไม่พูด
ค่ะ
หูคอจมูกปากเกลื่อนแผลเป็นผ้าพลาสเตอร์
ข้าม
ตา
มีคำว่าตาครับ
มีคำว่าตาค่ะ
ตาบวมตา
ทำท่าได้ครับ
กระจกตาตามตา
ทำตาครับถูกต้องครับ
ปลา
มีคำว่าปลาค่ะมีคำว่าปลาค่ะ
มีคำว่าปลาครับ ทำท่าได้ครับ
ปลาช่อนปลาดุกปลากัดปลากัด
ปลากัดถูกต้องครับ
สี่เหลี่ยม ลูกเต๋า ขนมชั้น จุด
เดี๋ยว คำว่าขึ้นมาว่าอะไรผมงงมากเลยเนี่ย
อะไรนี่คือคำอะไรคะ
ตู้
ตู้
พี่ใครดูก็รู้ว่าตู้ยาพี่ดูไม่ออกเลยเนี่ย โอ้โห
โอ้
นี่เขาวาดดีแบบ
นี่ตู้ครับตู้นี่ยา
เนี่ยใครๆก็ดูออกครับผม
อยากจะให้เขาจบศิลปากรจริงๆได้ไป2ภาพ2คะแนนค่ะ
ไปพักก่อนครับ
จริงๆเนี่ยคำนะคุณเนี่ยก็เหลือเกินจริงๆนะคำว่าตำตาได้ตามมาแล้วก็ทำท่าตำวาดครกกระสากอีก
กลัวไม่ต่ำกลัวไม่ต่ำ
โอ้ เสียดอุราเหลือเกินนี่ฉันดูแล้วเสียดอุรามากเอามา
เอา ดีกว่าแน่นอนเลยครับคนที่สองครับ
ใครวาดก่อนคะ
คุณแคทครับคุณแคทเชิญครับ
ค่ะเชิญค่ะ
พร้อมนะครับคุณแคทครับ
ค่ะ
เลือกไว้ชุดที่3นะครับ
ค่ะ
พร้อมครับเริ่ม
แอดใส่เต็มไปเลยใส่เต็มไปเลยลูกโป่ง
ถูกค่ะ
โอ้โหได้เลยครับหนึ่งคำ
เอาโอ้ยก็ได้เลยเหรอสุดยอดเลย อะไรอะ เรือ
มีคำว่าเรือค่ะ
เรือใบ
มีคำว่าเรือครับ
เรือพาย
มีคำว่าเรือ
เรือแจว เรือลอย เรือดอกเรือเกาะเรือ ขึ้นเรือ เรือ อะไรอะ อะไรอะข้าม
ผ่านครับผ่านครับ
ไป อะไรอะ เร็วๆเลยอะไรอะ ที่เป่าผมไดร์เป่าผม เป่าปืน
มีคำว่าปืนค่ะ
ปืนฉีดน้ำปืนกล
ทำท่าได้นะครับ
ปืนคกปืนใหญ่
ถูกค่ะ
ถูกต้องครับ
เร็วๆเลยอะไรอะ จรวดควันไฟบุหรี่ ควันเป่า
ไม่ได้ครับผ่านครับ ผ่านครับผ่าน
ดูด
เป็นไง เป็นไง
อันนี้เรือได้ไปแล้ว
เรือได้แล้ว
เรืออะไรฮะ
พ่อแม่ลูก
เขาจะสื่อสารพ่อแม่ลูก
ลูกเรือ คุณมั่นใจว่าดีกว่าอยู่ที่เดิม
ตอนนี้ชักแย่แล้วครับ นั่นพ่อแม่ลูกเหรอครับ สาบานให้ตายเถอะว่านั่นคือคนน่ะ
อ่ะ คะแนนครับ
คะแนนแหมเขา รีรอกันอยู่เขาเกรงใจกันค่ะ2ภาพ2คะแนนค่ะ
ถ้อยทีถ้อยอาศัยครับ โอเค คุณต้นพร้อมนะ
พร้อมครับ
โอ้โหดูท่าเขานี่เขาเตรียมทายไปไง
อันนี้เขาล่ำลากันใช่ป่ะ
ผมเตือนนิดนึงคุณลีลามากคุณแพ้นะเวลามันจำกัด
เอาจริงแล้วครับอาคราวนี้ผมจริงๆผมเอาจริงๆแล้ว
ก่อนเล่น ทีมงานเตรียมยาสลบลูกดอกด้วยนะฮะเดี๋ยวมันอาละวาด
พร้อมครับเริ่มครับ
หัวใจ
มีคำว่าใจค่ะ
ใจมีคำว่าใจครับ
ใจเต้น
ใจเต้นถูกต้องครับ
งวงช้าง หอยทาก อะไรอ่ะ ฮิปโป กระต่าย ผ่านไปก่อนดีกว่า
ข้ามข้ามข้าม
มาซะดีเลย หมาการกล้วย การกล้วยผมเคยดู ทับพี ถังขยะกุญแจ กล้วย ไห ปลาร้า
ครับครับ
ผ่าน
โถตักข้าว โถส้วม เมล็ดถั่ว ไปว่าที่อื่นสิ คุณ ไป ไม่ใช่คือ พี่ เวลาขึ้นรูปใหม่เนี่ยไปที่อื่นสิ ไปว่าที่ไหนอ่ะ
มันรีบเลย
อย่าลนดิพี่
อันนี้อะไร
นี่เป็นอย่างเงี้ย
ทำไมคุณมองไม่เห็นว่าเป็น
กล้วย
ตะหลิวอันนั้นตะหลิวเขา
ตะหลิว
ตะหลิวตะหลิว
อุตส่าห์วาดกระทะให้ด้วย
แต่ผมยังแปลกใจอยู่ไงอาว่า เวลาขึ้นลูกใหม่เนี่ย ว่าที่อื่นสิ
นี่โอ้โห
อันนี้จะวาดหัว
ลามไปถึงฮิปโปโปเลยนะฮะเมื่อกี้ ลามไปถึงนั่นเลยนะฮะ
ตายแล้วตายแล้วหมดการพีอูดวันนี้หมดการ
คุณมีทางชนะค่ะจะเล่าให้ฟังนี่สนิทกันนะรักกัน
ยังไงครับผม
ถ้าทีมนี้ไม่ได้สักภาพหนึ่งคุณชนะ
มันเป็นไปไม่ได้
เข้าไปหนึ่งภาพหนึ่งคะแนนรวมเดิมเป็น3คะแนน
เป็น3คะแนนครับ เชิญครับ
ค่ะ
แต่เขาทายเก่งจริงนะ
เขาถ่ายเรื่อยนะ
ทายไม่หยุดเลยทายไปเรื่อยเล่ยมา
ใช มาศิลปากรของดิฉัน
ตัดสินแล้ว
ศิลปากรของดิฉัน
ตัดสินเลยคราวนี้
เอ้ย
<laughs>
เดี๋ยว
อะไร
ถามจริงๆเลยแล้วทำเพื่ออะไรเนี่ย
มองไม่เห็น รูปเดียวใช่ไหม
รูปเดียวพอ
รูปเดียวเสมอ สองรูปชนะ
ยากมากๆเลย
ชุดที่หนึ่งนะครับ
ครับผม
เริ่มครับ
ผ่าน
ผ่านครับ
ผ่านก่อน
หัวใจมือ นิ้ว ตีน เท้า
เท้าค่ะมีคำว่าเท้า
เท้า
เปิดเท้าแบเท้าเตะเท้า ถีบเท้า กระทืบเท้า นิ้วเท้า นิ้วหัวแม่เท้า นิ้วเท้า
ผ่าน
ผ่าน
ปากตาหูคน ปาก ปากหน้าปาก ปากเปิด ปากกลม ปาก มีปากไหมคะ
ไม่มีค่ะ
หน้าผู้หญิงสวย
หน้ามีคำว่าหน้า
มีคำว่าหน้าครับ
หน้าสั้น
ค่ะคำว่าหน้า
หน้าบะหน้าสั้น หน้าเล็ก หน้าเหยิน หน้ายาว หน้ายู่ หน้าหด หน้าหด อ้าย หน้าเหี่ยว หน้าหด หน้า ตอบ หน้าตอบ
อย่าบอก
ผ่าน ผ่าน
ผ่าน
หน้าอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ่ายอะไรปากตา นี่หน้าเนี่ยวนอยู่เนี่ยหน้า นี่จะหน้าจะเล็กหน้าจะย่นตายอยู่แล้วเนี่ย
หน้าย่น หน้าย่นดิฉันขอคืนคำนะคะที่ชื่นชมคุณประจบศิลปกร เท้าคุณน่ะดิฉันมองยังงงเลยค่ะ
ผมกล้าพูดเลยนะ
อะไร
นี่นะ1 2 3 4นะผมดีที่สุด เอาจริงๆนะ
ได้ทั้งสองภาพ
สองภาพ
ได้สองภาพ
ผมสองภาพ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือผมเนี่ยหน้าย่นเนี่ยคิดว่าได้แล้ว พอทายไปเรื่อยทายไปเรื่อย ยอมรับตรงๆเลยว่าใจเสียมาก หวังว่าคงไม่ใช่ครั้งแรกของรายการนะครับที่ไม่มีใครได้คะแนนเลยอ่ะ
เคยมีครับเคยมีแล้วไม่ต้องอายครับ
อ๋อเคยมีนะฮะ แม่
แหมไม่รู้จะขานไปทำไมพูดคำเดียวว่าไม่ซ้ำเติมนะคะพลักกัน คะแนนย่ำอยู่ที่เดิมค่ะ2 คะแนนค่ะ ไม่น่าเชื่อ
ไม่ควรเลยผมว่าอยู่ที่เดิมดีกว่า
โอ้ยไม่น่าเชื่อจริง
ฝากบอกกับทีมงานด้วยนะฮะ
อะไรอ่ะ
ฟังเลยนะฮะ ช่วยไปเช็ครถพี่อู๊ดเลยนะครับ
นี่ผมแพ้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ยังไม่รู้ตัวอีกเลยเนี่ยโอ้หน้าย่นเลยอะ
เอานี่ยังไม่รู้เหรอ ค่ะคุณพระกุ้งนะคะสะสมไว้ 7,500 บาทในรอบหมื่นเป็น 27,500 บาทค่ะ คุณแคทสะสมไว้ 15,000 บาทรวมรอบนี้นะคะเป็น 35,000 บาทค่ะ
เกาหลอบกันหมดนะ
ตอนนี้วาดไม่สำคัญละ ตอนนี้ต้องอยู่ที่ทักษะในการดูและถ่ายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้พบกับนักวาดตัวจริง
ครับ
คุณอูดดี้ในช่วง
อูดดี้เกิดมาวาดค่ะ